ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วแต่พี่น้องที่ติดตามเนาะ ก็คือเข้ามาในเมืองขอนแก่น เราออกมาเราออกมาบึงแก่นนคร แล้วบัดนี้ไปเห็นบิ๊กซี่นะครับ บิ๊กซี่อันหนึ่งอยู่ อยู่ตรงถนนมิตรภาพนะมะ ช่วงที่อ่าประตูน้ำแม่นแถวนั้นแม่นบ่แถวตลาดต้นตาลแม่นบ่บิ๊กซี่อันหนึงอยู่หั่นล่ะบัดนี้เลยคิดพ้อไอ้บิ๊กซี่ขอนแก่นมันคือเห็นอยู่หม่องหนึ่งอยู่ อยู่ทางออกถนนเลี่ยงเมือง ออกไปทางบ้านดอนบมไปทางพุ่นแหมแม่นบ่ครับ พี่น้องว่ามัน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 ขอนแก่นมีบิ๊กซี่จักที่จักหม่องพี่น้องลองคอมเมนต์เข้ามาให้ให้ให้ Winya เบิ่งนำแหน่เด้อบ่ฮู้ว่าบิ๊กซี่ขอนแก่นเฮามีจักจักจักหม่องจักบ่อนเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวไปพาพี่น้องไปเบิ่งดูว่ามันมันมันอยู่หม่องหม่องใดนะครับนะนะครับนะไปเบิ่งพี่น้องตอนนี้เขาทำธุรกิจอยู่ปั๊มปตทนะปั๊มปตทหม่องอ่าวัดหนองแวงเฮานี่ไหมพระเจดีย์วัดหนองแวงเฮานี่นะครับเลยเลยมาจังหน่อยนะครับนี่ปั๊มปตทนี่นะครับนะนี่ไปไปเบิ่งว่า เห็นบิ๊กซี่อยู่หม่องใดขอนแก่นเฮาไปยังยังมีบิ๊กซี่หลายแท้ปกติมันจังหวัดละ จังหวัดละไอ้หม่องหนึ่งเด้เนาะบิ๊กซี่เนาะไปเบิ่งดูครับไปพิสูจน์นำกันเนาะว่ามันมันมันมีแท้อยู่หม่องใด เห็นเห็น f.c บอกมาว่า ขอนแก่นมีบิ๊กซีตั้งสองสามหม่องว่าซั่นมันอยู่ไสซั่นเด้เดี๋ยวไปพิสูจน์นำกันนะครับ ออกจากวัดหนองแวงออกมานะครับ ออกจากวัดวัดพระธาตุหนองแวงออกมาเนาะมุ่งหน้าออกไปทางอ่าถนนมิตรภาพหรือไปทางโคราชได้ล่ะตรงไฟแดง มุ่งหน้าไปทางทางทิศใต้นะครับเนาะหันหลังไปทางทิศเหนือนี่ครับ มุ่งหน้าออกมาทางอ่าทางท่าพระทางเมืองเก่าพี่นะครับนะพี่น้อง ไปว่าบิ๊กซี่มันอยู่โซนบ้านดอนบมเขาจะว่ามันอยู่ทางอันอันหนึ่งอะนะมันแม่นบ่มันสิอยู่หลายหม่องแต่บิ๊กซี่ ปกติจังหวัดหนึ่งสิมีอันหนึ่งเด้บิ๊กซี่เนาะเห็นว่าคันไปชุมแพอุดรออกขวามือสองสามศูนย์โคราชตรงไปหมายเลขสองทางกาฬสินธุ์นะครับอ่าออกไปทางกาฬสินธุ์เด้อออกเส้นนี้เนาะนะครับอยู่ในไฟแดงหันตรงไปพุ่นก็ออกไปทางโคราชไปทางเมืองเก่านะครับหันออกขวามือก็ไปบขสสามนั่นแหละ ออกซ้ายมือนะครับ Winya ออกซ้ายมือเลี้ยวซ้ายมือไปถนนเลี่ยงเมืองเด้อนี่ออกมาเชื่อมถนนเลี่ยงเมืองเลยเด้อเนี่ยถนนเลี่ยงเมือง เมืองถนนเลี่ยงเมืองเนาะหันหน้าออก ตรงไปกับไปกาฬสินธุ์ได้สารคามได้นะครับเนาะ หมายเลขถนนสองสามศูนย์ เอ เอช หกสิบหกนั่นแหละพี่น้องเนาะ เนี่ยเห็นปะเชียงยืนตรงไปกาฬสินธุ์ตรงไปนี่เห็นปะพี่น้อง นะครับนี่แหละ นะครับ อ๋อรถยังมาหลายๆรถสีส้มๆ นึกว่าเคอรี่ มาส่งได้บ่ตัวนี้แม่นะครับ เชียงยืนอำเภอเชียงยืนสารคามเลยสามสิบสามกิโลกระนวลเจ็ดสิบสองป้าดกาฬสินธุ์แปดสิบ โอ้บ่ไก่ตัวนี้พี่น้อง ขี่รถเมื่อยย้อนเลยล่ะเนาะ สายอยู่ใส่บิ๊กซี่นี่คือบ่มี ขี่รถมานี่ ใส่ใส่ใส่ผู้ใดตัวกันเนาะบ้านคนตัวกันบ่ แต่คนขอนแก่นนะครับถ้าติดตามคลิป Winya อยู่คนในอำเภอเมืองขอนแก่นนี่ บิ๊กซี่อยู่ทางไหนแน่บอกคุณ Winya แน่ ว่ามันอยู่ไอ้ตรงตลาดต้นตาลตลาด อ่าเขาเอิ้นหยังกะ ประตูน้ำแถวนั้นแหม่ หม่องหนึงนี่ล่ะเนาะแมคโครโลตัสอยู่แถวนั้นนะครับแมคโครมีสองสองหม่องแล้วที่แน่ๆที่รู้เนาะโอ้ยผุ่นไปไปบิ๊กซี่พี่ลีอยู่แม่นอีหลีพี่น้อง แมนแมนอีหลีหรอ บิ๊กซีมีสองหม่องอีหลี ปาดมาพี่อยู่นอกเมืองพี่เด้พี่น้อง ออกนอกเมืองมาทั้งพี่เด้พี่อะ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองเลยนะครับเด้ออยู่ถนนเลี่ยงเมือง ด้านทิศใต้ของเมืองขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อไปสารคามได้พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเราออกเลนซ้ายจักหน่อยให้เขาเจ้าแล่นเร็วเขาเจ้าแล่น เฮาซ่าเนาะ คันแล่นเร็วถ่ายคลิปพี่น้องสิบ่ได้ภาพงามๆนะครับเนาะ นี่นะครับอยู่พี่เด้อ นะครับบิ๊กซี่พี่อีกที่หนึ่งนะบักใหญ่มือเลอเลยพี่ อยู่ตรงข้ามกับ เอส ซี จี ตัวไหนโอ้พี่ นะครับ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับเด้ออยู่ถนนเลี่ยงเมืองพี่ บักใหญ่เลยครับโอ้สวยงามเลยสวยงามเลย นะครับสวยงามเลย พี่ โอ้ใหญ่ใหญ่บิ๊กซี่นี่ก็ใหญ่นะครับเนาะ บิ๊กซีบิ๊กซี นะครับ นี่นี่นี่ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นี่แสดงว่าใหญ่เด้ แม่นบ่ครับนี่ นะครับบิ๊กซี นะครับนี่ อืมไปเข้าไปเบิ่งจังหน่อยกันหน้าเว้ย นี่ เข้าทางเข้าบัดว่า เข้าไปเบิ่งก็ได้ตัวสิเป็นหยังเฮาขี่รถเลาะเบิ่งก็สิเป็นหยัง นี่ นะครับโอ้แม่นอีหลีพี่น้องบิ๊กซี ขอนแก่นอยู่อยู่สองหม่องอยู่ทาง ทางในเมืองทางหม่องตลาดต้นตาลพุ่นอันหนึ่งเนาะ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะป้าดที่โต โอ้ของขายเยอะแยะเลยพี่น้อง แม่นอีหลีพี่น้องมีหลายอีหลี บิ๊กซีมีจริงๆด้วย พี่อยู่ด้านพี่นะครับเนาะอยู่ด้านนี้ด้านนี้ นี่ นะครับ อืม โอ้ ของขายเยอะแยะเอ้า ปาดโถ มุกดาวัตถุมงคลว่าซั่นปาดที่โถ วัตถุมงคลอยู่นี่พี่น้อง วัตถุมงคลอยู่นี่ก็มี อืม ไปออกไปรถ ออกนะครับพี่น้องเนาะ ออกออก เขามาเบิ่งซื่อเนาะเขามาเขามาพาพี่น้องมาชมเบิ่งว่าบิ๊กซีมีอีหลีอยู่นี่ บ่แม่นตั๋วกัน คุณได้ยินแต่ f c ขอบคุณหลายๆเด้อ f c ที่บอกนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่า อ่า มีอีหลีบิ๊กซี วงขอนแก่นน่ะมีอีหลีนะครับ มีสองอันอีหลีเอ้า รถรถเดี๋ยววนออกมาหม่องเก่าตัวนี่แหม่ <laughs> พี่น้อง รถรถรถบ่ได้จอดอยู่ออกคนละหม่องแน่เข้าหม่องไหนออกหม่องหัน พาดวัตถุมงคลว่าซั่นเพีย ครับเนาะเพีย โอ้พญานาคนี่ก็หลายๆนะครับเด้อบิ๊กซีเซ็นเตอร์ขอนแก่นเด้อนะพี่เนาะเอ้า วนออกของเก่าพี่น้อง วนออกทางเข้า โอ้ ว่าบ่ได้ออกเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งเด้ นะครับโอ้บุญถาวรอยู่ตรงข้ามกับบุญถาวรนะครับเด้อ อยู่อยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับอยู่ถนนเลี่ยงเมือง นะครับอยู่ถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศใต้เนาะ ทางไปกาฬสินธุ์พี่ละนะครับถนนเลี่ยงเมือง นะครับ อืม นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับนะครับ เนี่ยถนนเลี่ยงเมืองนี่นะครับ ไป ไปเบิ้งพี่น้อง นี่แม่นอีหลีพี่น้อง บิ๊กซีมีอีหลีบ่มีอีเลน บักใหญ่เลยคือกันเบ้อเร่อเลย อยู่ทางทิศ ทางถนนเลี่ยงเมืองทางทิศใต้นะครับเนาะ พุ่นน่ะถนนเลี่ยงเมืองไปพุ่นกับสารคามตรงไปสารคามกาฬสินธุ์พุ่นละได้เบิดนะครับนะ เอา Winya สิบ่ทันเลาะดอกสิเข้าในเมืองขอนแก่นนะ เนี่ยมันมีซอยอยู่ข้างหน้านี่ เขาจะว่าซอยอย่างนี้เนี่ยข้ามสะพานข้ามคลองมานี่ นะครับ เป็นจังใดมันสิไปไสเอ้ามีคลอง นี่นะครับ นี่เข้าซอยนี้นะครับนะเลยบิ๊กซีมาสิเลี้ยวเข้าทางขอนแก่น มันถนนเส้นนี้ไปไสได้แน่พี่น้อง ไปเบิ่ง ปรับหมู่บ้านตูมน้อยหมู่เก้าพันว่านี่เข้าซอยนี้แหละครับ สิไปไสแน่นี่มันสิทะลุไสได้แน่เนาะ ก็อยากให้พาพี่น้องมาเบิ่งบิ๊กซีเมืองขอนแก่นมีสองหม่อง แม่นอีหลีนี่ครับโอ้นี่เข้าทางนี้ก็ได้เด้ล่ะ โอ้ออกพี่ก็ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ย Winya พาเที่ยวบ่ฮู้พี่ ออกทางพี่ก็ได้โอ้ยห่าเอ้ยบ่ฮู้จักสิล่ะครับ <coughs> โทษทีโทษทีบ่หลายๆ โอ้ออกก็ได้พี่ออกออกข้างหลังว่าออกเขาเมืองขอนแก่นพี่ก็ได้ตัวนี้โอ้ยหาเอ้ยโทษโทษพี่น้องผิดผิดเฮาก็บ่ฮู้นะคุณบ่บ่ฮู้ไม่รู้ไม่ผิดพี่น้องคันรู้ว่าทางนี้ออกบ่ได้ก็มาให้พี่น้องเบิ่งโอ้สำหรับผู้สิออกเข้าในเมืองขอนแก่นก็ออกมาเส้นนี้เนาะผู้สิผู้สิออกนอกเมืองไปทางพุ่นก็ไปได้โรงพยาบาลเทพศิรินทร์นี่แหละครับนะเทพศิรินทร์นี่แหละอยู่อยู่ใกล้ๆกันนะครับนะไปโอ้เป้าเห็นเจดีย์เอ้าพูนพี่น้องเห็นเจดีย์เจดีย์อีหยังเนาะทางนั้นพี่น้องพูดไหมตรงดิ้วเลยเนี่ยพระธาตุอย่างน้อยพระธาตุอย่างน้อยพี่น้องที่เห็นริบๆอยู่พุ่นที่แนมเห็นอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยครับเนี่ยคือเห็นพระธาตุเจดีย์อย่างน้อยพี่น้องอืมสิแล้วเฮาบ่คนท้องที่นะพี่น้องขออภัยบางทีเฮาบรรยายไปสิผิดพลาดเนาะเฮาบ่รู้ก็ขออภัยพี่น้องเฮาบ่รู้อีหลีไปเฮาบ่รู้อีหลีอีหลอเลยอืมนะครับอืมโอ้เฮาต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามันเฮาตรงไปพุ่นไปไสบ่ทันรู้นะครับเนาะเฮาเลี้ยวขวามานี่ไปไสนี่นะครับสิเข้าเมืองขอนแก่นบ่นอทางนี้นอเดี๋ยวหันขออภัยเด้อคันหันบ่อันนั้นพี่น้องตัวตรงไปหันก็เห็นพระเจดีย์สิแม่นพระธาตุบ่นะครับเนาะพี่ยาก็เลยเลี้ยวขวามานี่นะครับเลี้ยวขวาออกมาไปทางใดเนาะนี่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ Winya ก็สิบรรยายบ่ถูกจักหน่อยนะขออภัยนะครับบางเทื่อเฮาก็บ่เคยมาเนาะซอยเล็กซอยน้อยเห็นอ๋อนี่ก็บิ๊กซีคือกันนี่ล่ะพี่น้องมินิเนาะบิ๊กซีมินิอ๋อก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะนะครับเส้นนี้ไปทะลุไสเนาะพี่น้องบ่ทันทราบเด้อนะครับว่าหันเห็นตรงไปว่าหันเห็นยอดพระธาตุก็สิเป็นพระธาตุค่ะไอ้หนองแวงเสื้อไหนเนาะพี่น้องโทษหลายๆเด้อบ่เคยเฮาก็บ่รู้เส้นทางคักเนาะครับเนาะออกมาทางนี้วัดอีหยังอืมโอ้สี่แยกยังรถมาหลายแต่บ้านโอ้โอ้หมุนอุ้ยปุ้ยตัวนี้สี่แยกยังสี่แยกหมุนปุ้ยเอ้าโอ้พุ่นเจดีย์อยู่ข้างพุ่นพุ่นครับเจดีย์พวกพุ่นโอ้ออกมาบึงครับพี่น้องออกมาบึงแก่นนครนี่นี่ออกมาบึงแก่นนครแล้วนี่นี่ครับนี่บึงโอ้ยออกมาบึงเด้อนี่ออกมาบึงแก่นนครเพียนะครับเออออกมาบึงออกมาบึงครับผมพี่น้องป๊าดฝนคือสิตกแห้งแต่พี่น้องทางมันมืดตึบอยู่ นะครับ นี่ออกมาบึงครับ ข้างบึง ออกมาริมบึง ออกมาริมบึงเนาะ นะครับ โอ้ เนี่ยพี่น้องคันเฮามาเที่ยวดูๆเนาะ เฮาก็สิฮู้ทางออกทางเข้าเนาะครับเนาะ โอ้ย เห็นไดโนเสาร์หลายๆให้ของขอนแก่นแล้วก็ได้เนาะ อืม รูปปั้นต่างๆ โอ้ ไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่เดี๋ยวเจ้าน่ะ นะครับนะ นี่แหละครับ เขาบ่ค่อยเที่ยว เขาบ่เคยมาแม่นบ่ เขาก็เลยบ่ฮู้ตอกใดซอยใดออกจั่งใดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผู้ใดนะครับ อันคนพื้นที่ก็เจ้าสิฮู้ดี ว่าทางตรงใดเลี้ยวตรงใดจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับ อืม จ้ะ มีหม้องจอดรถด้วยครับเนาะ เขาเจ้าหม้องจอดรถสำหรับ อ่า มา มาหยังอะ เอารถมาจอดย่างซื้อของหรือย่างชม ชมบึงสิก็ได้นะครับเนาะ นี่ จ้ะ ไหเก่าต่างๆ เป็นแถวอยู่ นะครับ โอ้ พ่อลูกข้างในนอนี่ อืม พ่อลูก พ่อลูก นี่นะครับนะ ขับ Winya พาเที่ยวกะ มาเก็บภาพ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิดเลยล่ะ คันเข้ามาแล้วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮาเฮ็ดจั่งใด คันมาแล้วก็คือ Winya บอกนั่นล่ะว่า คันไปไสก็เก็บภาพมาฝากให้มาพี่น้องเบิ่งอยู่บ่เซาดอกนะครับ อืม คันไปแล้ว คันบ่เก็บภาพมาให้เบิ่งก็พี่น้องก็สิบ่ได้เบิ่งนำ ผู้อยากเบิ่งอยากเห็นเนาะ ก็บางท่านก็สิบ่เคยมาสินะ แม่นหยังรถมาหลายแท้บาดนี้ ป๊าด แม่นหยังพี่น้องรถมาหลายแท้ หือ จอดเป็นแถวเลยบาดนี้ มีรถคือติดแท้พี่น้อง หือ ผู้ออกก็ออก ผู้เข้าก็เข้าเด้อบาด จั่งซี้รถมันหลายในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจกันเนาะ บ่ว่ากันนะ บ่อยู่ไสหั่นเข้าเมืองแล้วรถก็หลายพู้นน่ะ เอียดเลย โอ้ รถมาหลายแท้พี่น้องมื้อนี้ เกิดอิหยังขึ้นน้อ พู้นน่ะ รถหลายแท้น้อ หึ โอ้ รถคือหลายแท้อิหยังน้ออยู่นี่น้อบาด โอ้ ผู้เลี้ยวก็เลี้ยว ผู้เลี้ยวเข้า ผู้เลี้ยวออก ผู้ไปผู้มา ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย เอ้า มันธรรมดาเนาะ รถมัน มันในเมืองเนาะครับ ในเมือง ก็เฮาก็ค่อยๆระมัดระวังนะนี่ ผู้ออกมาก็มีนะครับ ผู้ไปก็มี เนี่ย ผู้เฮาสิเดินตรงไปเพิ่นก็มีนะครับเนาะ เอาความวุ่นวายก็สิมีนะครับเนาะ เสียในเมือง โอ้โห โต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  เจ้าคือออกมาเร็วแต่อีแป โอ้ย เนาะ ค่อยๆก็ได้ดอก จังซี่แหละครับขับรถเนาะมือไวตาไวเขาเจ้าว่า แม่นหยังน้อพี่น้องบัด มันคือรถหลายแท้น้อ แม่นหยังอยู่นี่น้อนี่ นะครับอยู่ตรงข้างบึงโอสารเขาเจ้ามีงานอีหยังน้อพี่น้องตรงศาลหน้าศาลนี่ เนาะครับเนาะอีหยังน้อนี่เนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเนาะ ขอแอบแอบจอบๆมองๆมึงดูมันเป็นอีหยัง เนี่ย นะครับนี่มันมันมันอีหยังงานอีหยังเขาเจ้า มันก็รถจอดทั้งสองทางทั้งสองด้านนะ ด้านขวาด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มี สิเป็นงานเนี่ยงานอยู่ศาลเพิ่นนี่แหละครับอยู่ศาลนี่ล่ะนี่ เบิ่งแล้ว เนาะ นี่แหละครับนี่ ไปเบิ่งเนาะเป็นงานอีหยังแน่เนาะนี่วนมีเต็นท์กางเต็นท์ นะครับมีกางเต็นท์กางหยังพร้อมเห็นปะ นี่ มอไซค์เป็นหลายร้อยคันเลยบาดจอดเป็นแถวเลย โอ้ พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะมีรถเมล์จอดอยู่ตรงนั้นอีกพร้อม สิมีโรงทานเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งแล้ว ลงลงอ่าศาลนี่นะศาลนี่คือข้างหน้าเฮาอาจจะมีโรงทานนี่เห็นปะ เขาเจ้ามากินโรงทานนะครับผู้เขาเจ้ามีโรงทานก็มีศรัทธาเขาเจ้ามามีศรัทธาเฮ็ดโรงทานก็ ก็บ่ว่ากันพี่น้องนะผู้เขาเจ้าใจบุญใจศรัทธาผู้เขาเจ้ามีอยู่มีกิน เหลือกินเหลือใส่แล้วเขาเจ้าก็มาเฮ็ดทานให้ผู้อื่นกินนำ นี่แหละครับเมืองไทยเฮา นะครับ สุดยอดนะครับเมืองไทยเฮานี่ มีบุญมีงานหยังก็สิมีโรงทานต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้กินได้ทานนะครับผู้มาทานก็ผู้มีกินเขาเจ้ามีเหลือกินเหลือใส่แล้วเขาเจ้าก็มาเฮ็ดทานนำเนาะ พุ่นน่ะ เข้าแถวเป็นแถวเลยโรงทานเห็นบ่คน โอ้ยเขาเจ้ามีโรงทานครับมื้อนี้นะ โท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  รถก็เลยติดจ้อยพี่น้องรถเลยติดซ้ำนี่ เนี่ยนะครับศาลเจ้าปู่ คูเย็นโอ้นะครับอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ศาลเจ้าปู่คูเย็นเด้อนี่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 ศาลมันอยู่ขวามือนี่ครับนี่อยู่ขวามือนี่ นี่ นะครับเพิ่นมีงาน มืองานแล้วก็สิมีโรงทาน ให้พี่น้องมากินโรงทาน กินได้อิ่มหนำสำราญแล้วก็ได้บุญได้กุศลผู้เพิ่นมาเฮ็ดก็ได้บุญได้กุศลอนุโมทนา สาธุบุญนำเพิ่นนะครับเด้อสาธุสาธุสาธุ FC Winya ทุกท่านทุกคนนะครับก็ขอให้ มีความสุขร่ำรวยกันทุกคนเด้อเขาจะมีโรงทานผู้เขาเจ้าไม่ให้ทานก็ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อนะครับพูดอ่ะ โอ้น่ะบรรยากาศโรงทานนะครับนะ ยัวๆเลยพูดอ่ะ นี่แหละครับอยู่ขอนแก่นนะนี่โอ้ก็ย้อนรถหลายคนหลายนะครับนะ พูดนะ ศาลเจ้าพ่อนะ ศาลเจ้าพ่อ ปู่เย็นนี่ เนี่ยศาลเจ้าพ่อคูเย็นนี่ครับนี่ นะครับเนาะโอ้คนนี้ลงท่านลงท่านพุ่นนะ บางคนบางคนพี่น้อง อ่ะอนุโมทนาบุญนำเพิ่นสาธุสาธุสาธุอ่ะผู้กินก็อิ่มหนำสำราญนะอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน อืม นั่นโอ้สุดยอดเลยนะครับ โอ้เขาเจ้าเอาหลวงปู่สานี่แหละเพิ่น อันนั้นนะครับเนาะ นี่นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดเนาะ อืม ครับผม เอาพี่น้องนะมันสีเงาเนาะ เฮ็ดจังใดนี่ นะครับ เอาเท่านี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับรถหลายแล้ว